สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับวันนี้อยู่กับพี่เนตรสายบันเทิงนะครับผมอยู่กับพี่เนตรนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาซื้อผักแล้วก็อาหารสดนะครับที่ตลาดไอยรานะครับวันนี้นะครับ ได้ข่าวมานะครับว่าที่นี่ผักราคาถูกมากแล้วก็สดมากนะครับ
และและสดมากครับ
อ่าถูกและสดนะครับที่ตลาดไอยรานะครับนี่ก็จะเป็นร้านขายไก่สดนะครับ เอาวันนี้พาเดินดูเฉยๆนะครับท่านผู้ชมครับดูบรรยากาศนะครับ
ไม่เป็น
อันนี้เป็นร้าน
อะไรจ๊ะ
ร้านไก่
ไก่สดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไก่สด
ไก่สดสดใหม่ๆเลยครับ
อืม สดสดใหม่ๆเลยนะครับ พี่เนตรเคยเป็นลูกค้าที่นี่นะครับเจ๊ <laughs> โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้น่องมันอะ
น่องอ่ะเหรออย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยครับ
โลละหกสิบ
โลละหกสิบบาท
อ๋อ
จ้ะ
ขายหมดไหมครับวันๆนี้
ขายได้ค่ะ
ขายได้ใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้านะครับผม
จ้ะ
แล้วอย่างเป็นตัวครับ
เป็นโลตัวละร้อยจ้ะ
ตัวละร้อยอ่ะไก่เหลืองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยถูกนะครับถูกนะพี่เนตรนะแล้วอย่างโครงมันอ่ะ
อ๋อ
คงโลยี่สิบห้าค่ะ
โลละยี่สิบห้าบาท
จ้ะ
โอ้ก็ไม่ไม่ไม่แพงนะครับพี่เนตรนะครับที่นี่
ครับไม่แพง
ที่นี่ตลาดสดผมเคยมาซื้อนะครับที่นี่แล้วก็ เอ่อช่วงนั้นจัดงานก็มาซื้อไก่ที่นี่นะครับตลาดไม่ว่าจะเป็นเป็นเป็นไก่เป็นผักนะครับที่ตลาดไอยราต้องบอกว่าเป็นเป็นร้านอ่าที่ถูกนะครับแล้วก็ผักสดมากเลยนะครับผมนะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆพี่เนตรพี่เนตรวันนี้ซื้ออะไรบ้างซื้อผักนะครับ
เราจะดูผักก่อนฮะ
ดูผักนะครับ
เดี๋ยวดูผักไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวเราจะวนกลับมาอีกทีนึง
โอเคนะครับ เดี๋ยววนเดี๋ยวพาเดินดูก่อนนะครับเดินดูก่อนผักสดๆนะครับท่านผู้ชมครับพริกพริกพริกดิ
อ่ะ เรา
เออ
เราเจอแล้วเจอแล้ว
ดูพริกดูพริกนะครับเอาอะไรบ้าง
เราเจอแล้ว
นะครับ
เราเจอ
อ่า
ผักสดมากร้านนี้
อ่ะ นะครับ
ตัวกำเท่าไหร่ครับ แม่ค้าก็สวยแล้วกำเท่าไหร่
<laughs> อ่า นี่เท่าไหร่นะ
โลแปดโลละแปดสิบจ้า
โลละแปดสิบ
อ๋อเป็นโล
อ๋อขายเป็นโลเหรอฮะ
สิบบาทยี่สิบแล้วแต่
อ๋ออย่างอย่างนี้อย่างเงี้ยกำเนี้ย
ช่างดูก่อนก็ได้
อ่าอ่า
ช่างดูก่อนช่างดูก่อนอ๋อ
อ่าโอเค ช่างดูก่อนนะครับ
ช่างหรือช่าง
ช่างนะฮะไม่ใช่ช่างนะช่างดูก่อนนะครับ <laughs> พี่เนี่ยนะ <laughs> เอาช่างดูก่อนนะครับผม
ค้าไงค้าเขิน
อ่าตกลงช่างหรือช่างนะครับ อ่ากิโล
เดี๋ยวช่างเดี๋ยวช่างลูกค้า เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะช่างยัง
อ่าวันนี้พาเดินเดินดูนะครับซื้อผักสดนะครับที่ตลาดไทยนะครับ <laughs>
สดมาก
แล้ว
เดี๋ยวละ
ซื้อผักไปลาบนะครับซื้อเครื่องลาบนะครับกับ
ร้านนี้ บอกกับเรา
yutthapong Chanal นะครับ เอ้าอะไรเนี่ย
โอ้ยมีดาวรุ่งด้วย
<laughs>
ทางใครเนี่ยเก็บได้นะ
เก็บได้เอาเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราค่อยวนมาใหม่นะเดี๋ยวเราไปหาอันนั้นมาก่อน
เดี๋ยววนเดี๋ยวเดี๋ยววนมาใหม่นะครับแล้วซื้อซื้อไปด้วยแล้วก็เดินวนไปเรื่อยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เดี๋ยวเราเห็นละเดี๋ยวเราเห็นแล้วเดี๋ยวก็กลับมาใหม่
ตลาดเขา กว้างใหญ่นะครับแล้วก็ผักสดมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสดนะครับที่ตลาดไอยรานะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับ
เมนู
ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับสามารถที่จะ
ผักสดนะครับ
เข้ามาเลือกซื้ออาหารกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลนะครับแล้วก็ ผักสด นะครับแล้วก็ หอยปลานิลอะไรพวกนี้นะครับที่นี่มีหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวพาพี่เนตรจ่ายตลาดนะฮะ
เดี๋ยวเราวันนี้เราเป็น ผักเคียงเราๆนะครับ
ผักเคียงนะครับพี่เนตร <laughs>
เดี๋ยวเราจะ วันนี้เรา
อันนี้เขาเรียกผักอะไรพี่
ผักแพรวผักแพรว
ผักแพรว
ผักแพรว
ผักแพรวนะครับผักแพรวนี่เขาใช้ทำอะไรพี่เนตร
กินกับน้ำพริกครับ
กินกับน้ำพริกนะครับ <laughs> กินกับแกงก็อร่อยนะครับ
กินกับแกงก็อร่อยครับ
อุ้ยมีสายบัวด้วยใช่ไหมสายบัวนี่สายบัวใช่ไหมพี่เนตร
ใช่ใช่ ใส่บัวนะคะ
คนเยอะมากครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่า
เรา
เอ่อเป็นตลาดที่ ที่ทันสมัยนะมีบันไดเลื่อนด้วยนะครับ นะเป็นตลาดสดที่ทันสมัยมากนะครับ แล้วเดี๋ยวโซนข้างหน้านะเดี๋ยวผมจะพาท่านเดินเข้าไปดูนะครับที่ ข้างหน้ามันมีอาหารทะเลนะครับมีอาหารทะเลขายนะครับ อืม
ห้าบาทเหมือนกันหมดเลย
บาทบาทเลยครับ
ทุกอย่างสิบบาทแล้วครับ อืมสิบบาทก็ถูกนะ
ยี่สิบบาทจ้า สี่สิบจ้ะ
สี่สิบบาท
โอเคเราได้ผักมาแล้วครับ
มะม่วงลูกเล็กๆได้ผักแล้วนะครับไปซื้ออะไรต่อพี่เนตร
ได้ผักแล้วเดี๋ยวเราจะไป หาอีกผักสองชนิด
สองชนิดอะไรนะ
แม่ค้าสวยใจดีครับ
เอาอะไรนะมีอะไรนะ <laughs> นะครับก็พาเดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับก็แย่แม่ค้าเขานะครับตามพี่เนตรไปเลยครับ วันนี้มาจับจ่ายนะครับจับจ่ายที่ตลาดนะฮะ
แม่ค้าเราจะมา เอาถั่ว
ตกลงกลับมาเอาถั่วที่ที่เดิมนะครับเดินวนไปนะครับกลับมาเอาถั่วที่เดิมนะฮะ
ค้า ค้าสวยร้านนี้แม่ค้าสวย อะไรอีกนะ
เดี๋ยวอีกสักสักครู่นะครับผมจะพาเดินไปดูอาหารทะเลนะครับ มะขามนี่เท่าไหร่พี่เนตร
เอามา มาสิบบาท
เดี๋ยวซื้อของเสร็จก่อนนะครับตอนนี้กำลังจะซื้อเครื่องนะครับเพื่อที่จะไปทำกับข้าวเย็นกันนะครับอ่าวันนี้มีเมนูเนื้อนะครับเนื้อ อ่าตามใจพี่เนตรเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูอาหารทะเลนะครับ เดี๋ยวไปดูโซนอาหารทะเลพี่เนตรนะครับต่อไป ตามไปเลยครับตอนนี้พี่เนตรก็ได้ผักได้เนื้อครบแล้วนะครับ นี่เป็นอาหารแช่แข็ง อ่ะ
กุ้งสวยมากครับ
อุ้ยกุ้ง
อันนี้สามร้อย
อันนี้ได้สามร้อย
อันนี้อันนี้อันนี้กระพงน้ำจืดหรือว่ากระพงทะเล
น้ำจืด
น้ำจืด
พงน้ำจืดเหรอ
หอยนางรมไหมครับยุทธพงศ์
หอยเอาไหมอ่ะนะครับ หอยขายยังไงครับตรงนี้
หอยยี่สิบห้า
หอยยี่สิบห้า สนใจไหมครับพี่เนตรครับ
ไม่ฮะ
นะ
ไม่
ไม่นะครับนะเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะครับตรงนู้นมีปลาแล้วก็มีปูตัวใหญ่ๆนะครับ อ่านะครับโอ้ยหนวดหนวดพี่เนตร หนวดเดียวเนี่ยอิ่มเลยไหมครับพี่เนตรครับนะครับ
ทั้งทั้งครอบครัว
ทั้งครอบครัวนะหนวดเดียวนี่อิ่มทั้งครอบครัวเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับหนวดใหญ่ๆครับ
ปลาหมึก
เออหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับผมอันนี้ขายยังไงครับพี่
หมึกยักษ์
โลละร้อยสามสิบ ช่วงนี้เป็นไงราคาดีไหมครับตอนนี้ แพงไหม อันนี้มาจากไหนอะ ไม่เจ๊สั่งมานะครับอ๋อนะครับผม น่ากินน่ากินนะครับ ปูโลเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อติดป้ายอยู่แล้วโอ้ยุทธพงษ์เซอร์มากเลย <laughs> สามร้อยยี่สิบบาทพี่เนตร
อันนี้มีมีเนื้อปูด้วยมีเนื้อปูสำเร็จ
ปูปูนี้ปูอะไรอ่ะ อ๋อปูม้านะครับเนื้อปูม้าที่เขาหั่นไว้นะ
ปูม้าครับเนื้อปูม้าเนื้อปูม้าที่
สามร้อยแปดสิบบาทหนึ่งกิโลนะครับอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
สี่ร้อยยี่สิบนะครับนี่ต้องถามพี่เนตรนะครับ
อันนี้อันนี้หมึกกระดองครับหมึกกระดอง
หมึกกระดองใช่ไหม
หมึกกระดองไปยำไปย่างนี่อร่อยมากครับ
โอ้นะครับ นี่อะไรอ่ะกั้ง กั้งหรือเปล่าครับ
กั้งครับกั้ง
โอ้โห
กั้ง
เอาไปทำอะไรกินครับตัวนี้
ตัวใหญ่ เอาไปไปนึ่งก็ได้ไปไปย่างก็ได้ครับไปย่างก็อร่อย
อ๋อนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับกั้ง
หอยหอยหอมครับหอยหอม
หอยหอม
ยุทธพงศ์ชอบหอยไหมครับ
<laughs>
หอยหอยหอมนี่อร่อยครับ
หอยหอมนะครับ
หอยหอมชอบ
แล้วนี่ก็ปลาหมึกตัวใหญ่ๆกิโลกรัมละสองร้อยหกสิบบาทโอเค
ครับ
ร้านอ่ะอุ้ยเดี๋ยวไปดูปลากระพงตรงนู้นนะครับปลากระพงนะครับพี่เนตร
นี่เขาเรียกปลาอะไรปลาอะไร
ครับ
ปลาแดงเป็นปลาทะเลหมดเลยใช่ไหม
โลละร้อยปลาแดงเหรอ เคยกินไหมพี่เนตร
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับไม่เคยกินนะปลาแดง
นี่ปลากระพง
อันนี้อะไรปลากระเบนเหรอ
ปลาแดงปลาแดง
อ๋อเนี่ยอันนี้ปลาแดงเหรอ
ครับ
มันเหมือนปลาอะไรไม่รู้ ไม่เคยกินนะ นี่อ่ะ ปลาทู
ไม่ใช่ครับปลาสบะ
ปลาสบะนะครับ
นี่ปลาเก๋า
อืม
เก้าในโลกระปุกเบียร์
นี่ปลาเก๋านี่ปลากระพงครับ
ต้องบอกว่าที่นี่หอยสดมากๆนะครับ
ของของร้านนี้สดจริงๆครับ
โอเคพี่เนตรเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้นะครับ ปลาตัวใหญ่ๆนะฮะ
นี่ปลากระพงไซส์ใหญ่
เราไปดูฝั่งนู้นนะครับ โอ้ยอาหารทะเลสดๆนะครับแล้วก็ถูกๆนะครับท่านผู้ชมครับ อืมที่นี่ตลาดไอยรานะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับyutthapongด้วยนะครับวันนี้พาทุกท่านมาดูอาหารทะเลนะครับสดๆใหม่ๆทุกวันนะครับที่นี่ตลาดไอยรานะครับ อ่านึกว่าเรียกเรานะครับ ต้องบอกว่าสดจริงๆครับท่านผู้ชมครับที่นี่ตลาดไอยรานะครับ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับ yutthapong Chanal นะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้ปลาอะไรพี่เนตรตัวใหญ่
ปลาคังครับ
ปลาคังนะ
ปลาคังอยู่ในใน
ไม่ใช่ปลาคันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ปลาคัง
ปลาคังอยู่อยู่ในตระกูลเดียวกับปลาดุกปลา
โอ้นะครับนี่หน้า
ปลากด ปลากดนะฮะ อันนี้ปลากดอันนี้ปลาปลาขยง
ปลาขยงนะครับ
ครับอยู่ในตระกูลเดียวกันครับ
เป็นปลาน้ำจืดครับ
อันนี้เป็นปลาน้ำจืดอะไรครับ
ปลาน้ำจืดนะครับปลาช่อนนาโลละร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ปลาครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับยุทธพงศ์ก็พาทุกท่านมา
มีปลาไหลด้วยนะฮะ
ชมบรรยากาศปลาไหลไหน
ปลาไหล ปลาไหลนาฮะปลาไหลนา
โลเท่าไหร่อ่ะสาม
โลโลละสามร้อยฮะ
โลละสามร้อย
โลละสามร้อย ปลาสวาย หัวปลาสวายยี่สิบปลานิล โลละห้าสิบนะตามราคาป้ายนะครับ
เอานะครับ แต่วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับพี่เดชเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวพบกันตอนเย็นครับกับเมนูเด็ดๆเย็นนี้ครับเมนูวันหยุดกับเนตรและยุทธพงศ์ครับตัวยุทธพงศ์
อ่ะ เจอกันแน่นอนครับน่าได้อะไรมั่งวันนี้นะครับ
ครับผม ได้ผักมาแล้วครับได้ผักได้ อ่าได้เนื้อครับ
ครับผมอ่าลาลาแล้วพี่เดชลาแล้วนะครับแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับ ครับผม วันนี้เอาไว้ครับสวัสดีครับ